เจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านหมดแล้ว หนุ่มที่เข้ามาวันละสิบคนก็ไม่มี หันหน้าเข้าวัด ที่จังหวัดอุดรธานี มาทรงนิ่งๆ วันนี้เจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้าน เผยบอกเงินถูกหวย เก้าสิบ ล้านตอนนี้ เงินถูกหวยหมดแล้ว ส่วนแฟนที่เคยบอกมีคนเข้ามาวันละสิบคน วันนี้เจ๊อ๋อเปลี่ยนไป บอกตอนนี้ไม่มี เผยใช้ชีวิตคู่แบบเสี่ยเต้ยไม่มีอีกแล้ว ขอใช้ชีวิตให้มีความสุขกับครอบครัว เข้าวัดทำบุญเหมือนเดิม เป็นคนเปิดเผย ไม่เอาเงินทองมายึดเหนี่ยวเชื่อคนถูกหวยมีดวงชาติก่อน เหมือนเจ๊อ๋อทำบุญมาเยอะเหมือนกัน วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวได้พาไปส่องดูชีวิตของนางวรรณีปัญญาใส หรือเจ๊อ๋อ สาวอุดรดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ก้อนโต เก้าสิบ ล้าน งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหนึ่ง โดยมีเสี่ยเต้ยอดีตสามีคู่ทุกข์คู่ยากที่ถูกหวยด้วยกัน ได้เลิกราไปหลังจากถูกหวยไปแล้ว สอง ปีจากนั้นชีวิตเจ๊อ๋อก็ลันลา บอกว่าแต่ละวันมีหนุ่มๆมาจีบวันละหลายสิบ วันนี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจ๊อ๋ออีกครั้ง หลังผ่านมา สี่ ปีชีวิตหลังถูกหวยเป็นอย่างไรบ้าง โดยวันนี้เจ๊อ๋อเปิดบ้านให้สัมภาษณ์บอกว่า ตอนนี้ชีวิตก็สบายดีปกติเหมือนเดิม ตื่นขึ้นมาก็ใส่บาตรไปเยี่ยมหลานฝาแฝดทุกวัน ดูแลบ้านสวน ดูแลครอบครัวเหมือนเดิม ชีวิตตนเองเคยลำบาก ไปหาจิ้งหรีดตอนนี้ก็ไปหาเหมือนเดิม รอถึงแมงกอกออกก็จะไปหาเหมือนเดิม ส่วนเรื่องความรัก ขอพูดตรงๆ ความรักที่มีให้ครอบครัว ลูกหลานมีให้ทุกวัน แต่ความรักแบบแฟนคู่ครอง จะให้ใช้ชีวิตแบบเสี่ยเต้ยคงไม่มีอีกแล้ว ขอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ความรักจริงๆเรามีอยู่แล้วคือครอบครัว มีลูกมีหลานมีแม่ ส่วนพ่อเสียแล้ว ความสุขที่แท้จริงคือการให้ ส่วนเรื่องอนาคต ผลักดันให้ลูกหลานแต่ละคนไปสู่จุดมุ่งหวัง และเป็นคนดีในสังคม ถูกหวย เก้าสิบ ล้านจากปี หกหนึ่ง จนถึงตอนนี้ก็สี่ปีแล้วจนถึงตอนนี้ก็สี่ปีแล้ว ตอนนี้เงินหมดแล้วไม่เหลือเลย เจ๊อ๋อจะทำอะไรไม่เคยปิดบัง แต่ไม่เล่นเฟซ เงินหมดแต่ความสุขไม่เคยหมด เราไม่ได้เอาเงินทองมายึดเหนี่ยว ความสุขคือการให้ ส่วนเรื่องดวงคนถูกหวยก้อนโตนั้น เชื่อว่าเป็นบุญวาสนาของเขาชาติที่แล้ว อย่างเจ๊อ๋อเชื่อว่าเราสะสมบุญมาแต่ชาติก่อนๆ มาจนถึงชาตินี้ เท่าที่สังเกตรอบข้าง ชาติที่ผ่านๆมา เจ๊อ๋อคงเป็นนักสะสมบุญ ไม่เช่นนั้นคงไม่มีวันนี้ วันที่เจ๊อ๋อสุขสบายโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนเรื่องคนถูกหวยแล้วเป็นทุกขลาภ มันเป็นความเชื่อของแต่ละคน ส่วนเจ๊อ๋อคิดว่าถ้าเราไม่ทิ้งคำว่าการให้และครอบครัว ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม ไม่เคยคิดว่าถูกหวยต้องประสบอุบัติเหตุหรือเจอเรื่องที่ไม่ดี ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ฟ้าดินกำหนดมาให้ ฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเจ๊อ๋อ อยากฝากถึงทุกคน ขอบคุณที่ยังติดตามอยู่ ตอนนี้ก็มีคนมาหาแทบทุกวัน เขาจะมาเอาที่ดินมาขาย แต่ตนเองไม่มี ตนเองซื้อที่ดินไว้เยอะแล้ว แล้ววันเกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ก็จะมีงานวันเกิดเหมือนเดิม เชิญชวนพี่น้องแฟนคลับเจ๊อ๋อมาร่วมงานได้เหมือนเดิม แต่จะจัดเล็กๆ ห่างไกลโควิดเรื่องราวของเจ๊อ๋อกับอดีตสามีเสี่ยเต้ยที่ถูกลอตเตอรี่ก้อนโตมากถึง เก้าสิบ ล้าน งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหนึ่ง เป็นเรื่องราวที่คอหวยเฝ้าติดตามมาโดยตลอด หลายคนก็ร่วมแสดงความยินดี หลายคนมองว่าเป็นทุกขลาภ ผ่านมานาน สอง ปีหลังถูกหวย เสี่ยเต้ยกับเจ๊อ๋อมีอันต้องเตียงหัก เจ๊อ๋อแยกทางกับเสี่ยเต้ยเลิกรากันไป และน่าเศร้าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสาม เสี่ยเต้ยได้เสียชีวิตลง แพทย์ระบุติดเชื้อในกระแสเลือดหลังป่วยด้วยโรคไวรัสตับอักเสบบีมานาน ส่วนเจ๊อ๋อออกมาเปิดเผยว่าจ้างหย่าขาดกับสามีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท ขณะที่เสี่ยเต้ยออกมาโต้เจ๊อ๋อผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทั้งน้ำตา แฉพฤติกรรมอดีตเมียในอีกมุมมอง ไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่มีการจ้างหย่า พูดตัดพ้อว่าเงินทำให้คนเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้เลยหรือ เรื่องเจ๊อ๋อกับเสี่ยเต้ยก็เงียบสักระยะจนมาถึงวันนี้ เจ๊อ๋อก็ออกมาเปิดเผยว่าเงิน เก้าสิบ ล้านบาทหมดแล้วนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด